ฮัลโหล 안녕 สวัสดีค่ะเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไออีกแล้วนะคะ ทุกคน YK Yearky นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่วงหาของฟรีกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้ไอจะมาพาเพื่อนๆไปหาของฟรีสำหรับคนสายไม่ค่อยเติมอย่างไอเป็นต้นนะคะ ทุกคนเอาของฟรีไปสวมใส่เก๋ๆแบบอวดเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนอ่าวันนี้ก็ไอจะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปรับของฟรีทั้งหมดเจ็ดชิ้นอุ้ยฟังไม่ผิดค่ะเพื่อนๆเจ็ดชิ้น ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าเจ็ดชิ้นนั้นมีอะไรบ้าง เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วปะเดี๋ยวเราจะพาไปรับของกันเลย โอเค แล้วเราก็เข้ามาที่หน้าเว็บ Roblox นะคะ ทุกคนแล้วเราก็เข้า map นี้กันเลยเนาะเดี๋ยวไอจะทิ้งลิงก์ map นะคะ ทุกคนไว้ที่ใต้คลิปให้เพื่อนๆกดเข้าไปรับของกันได้เลยเนาะอ่ะหลังจากที่เราค้นหา map เจอนะคะ ทุกคนเราก็กด start เกมเข้าไปเลย พอเราเข้ามาในเกมนะคะ ทุกคนอ่ะเราก็จะเห็นลูกศรตรงนี้ใช่ไหมเราก็เดินตามลูกศรไปเลยอ่าเดินตามลูกศรมาเสร็จปุ๊บเราก็คุยกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนล่าสุดปีกเพื่อนบังนะคะ ทุกคนเราอาจจะมองไม่เห็นเนาะอ่าหลังจากที่เราคุยกับ เอ็น พี ซี เสร็จนะคะ ทุกคนอ่ะเราก็มาเลือกยูนิฟอร์มคลาสสิกนะคะ ทุกคนแล้วเราก็ต้องมาขายบาริโต้นะคะ ทุกคนในนี้ สามสิบห้า ชิ้นเพื่อที่จะได้รับของนะคะ ทุกคนอ่ะหลังจากที่เราเปลี่ยนยูนิฟอร์มเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้อีกรอบนึงเขาก็จะบอกวิธีทำบริโต้นะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะต้องทำบริโต้ทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้นอู้แล้วดูของที่ได้นะคะ ทุกคนแต่ละชิ้นก็คือแบบสุดยอดเลยได้ทั้งเสื้อหมวกสร้อยคอแว่นตาผมที่รัดเอวโอ้โหไหนเจ้าหูฟังอีกทุกคนต้องเจ็ดชิ้นน่ะแบบนี้ไม่ทำก็ไม่ได้แล้วปะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปทำบริโต้กันเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำให้มันแบบครบทั้งสามสิบห้าชิ้นเลยเพื่อที่จะได้รับของฟรีทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะคะ ทุกคนปะเดี๋ยวเราไปทำบริโต้กันเลยโอเคเราก็เข้ามาหน้าเกมแล้วนะคะ ทุกคนอ่ะวิธีทำบริโต้ก็คือง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนเราก็กดตามรูปนะคะ ลากมาใส่ที่แป้งบริโต้ของเรานะคะ ทุกคนนี่ตามรูปอันนี้เลยพอเราทำเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็กดตามลูกศรนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเป็นการห่อแป้งแล้วก็ทำบริโต้ส่งออกนะคะ ทุกคนอ่ะเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบสามสิบห้าชิ้นนะคะ ทุกคนเราก็จะได้ของฟรีมาเลยงั้นเดี๋ยวไอขอทำบริโต้ทั้งหมดสามสิบห้าชิ้นก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตัดคลิปแล้วก็ไปดูกันเลยว่าของทั้งหมดนั้นอ่ะมันน่าตื่นเต้นหรือเปล่าโอเคตอนนี้ไอก็ทำครบสามสิบห้าชิ้นแล้วนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าพอยิ่งแบบว่าเราทำเยอะขึ้นนะคะ ทุกคนมันก็จะเร็วขึ้นอ่ะตอนนี้ไอทำได้สามสิบหกชิ้นแล้วโอเคเดี๋ยวไอจะกดออกเลยนะคะ ทุกคนอ่าพอครบสามสิบห้าชิ้นนะคะ ทุกคนของทั้งหมดเจ็ดชิ้นก็จะเข้าไปในกระเป๋าแล้วนะคะ ทุกคนอุ้ยอยากจะบอกว่ายิ่งเราทำบริโต้เยอะนะคะ ทุกคน speed ในการแบบว่าทำบริโต้ก็จะเร็วขึ้นนะคะ ทุกคนโอเคป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูของในกระเป๋ากันเลยไปดูกันเลยอ่าหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในกระเป๋านะคะ ทุกคนอ่ามันก็จะมีหูฟังมีผมมีกระเป๋ารัดเอวมีแว่นตามีสร้อยคอมีหมวกนะคะ ทุกคนแล้วก็เสื้อสิ่งที่ไอชอบที่สุดก็คือหมวกนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าหมวกมันน่ารักมากมันมีความแบบว่าเป็นสาวทำขนมเค้กนะคะ ทุกคนเออแต่ว่าด้วยความผมไอมันใหญ่นะคะ ทุกคนก็เลยไม่ค่อยเห็นลายเนาะ อ่าโอเค ก็จะเป็นของฟรีทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน เจ็ด ชิ้นเนาะ แล้วก็เข้าไปทำตามไอได้เลยนะคะ ทุกคน อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปหาของฟรีของไอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปรับของฟรีกันเยอะๆนะ